ไปเก right? so ียกกัมเราพี่น so ้องไอ้องาว่าเรื่องของบอลซิงแล้วพี่น้องเด้อเนาะบอลซิงว่าเรื่องของบอลซิงพี่น้องเนาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนาะอ่าแล้วก็พากันบอลซิไปเกียกกัมเราพี่น้องไอ้เนาะบอลซิไปเกี่ยวกับเราพาไปตรวจชีอะไรตรวจเนี้ยพี่น้องไอ้องาะเนี่ยเราใช้วิธีใดอาจารยพี่น้องไอ้เนาะที่เกี่ยวกับเราไปอ่าไปตรวจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราปิดจิบกระเพาะอาจารน์อ่าเริ่ม เบิ premises, 1, uh ้งสถานการณ์บอดีพี่น้องเมื่อวานในการน้อยิงวอลลไลน์ขึ้นไปเลยเนาะพี่น้องเอ้ยบอสิคนเก่าเลยได้พี่น้องัยน้องบานนี่แต่ว่าเฮากะมาเซนด้ยตัวที่หลายๆเด้กที่พ่านมาพ่านตาให้ไม่นานนะเออบบเป็นอย่างน้่อเลยโบเป็นยังกะแน่ว่าเจ้ามันอ่าเปลี่ยนแปลงได้กะทั้งทั้งบ่อกกะดีใจแล้วกะแน่ว่าเออฮู้จักอคิดฮู้จักคิดเลยกะโฮจักคิด ได้แล้วกดีใจแล้วบ่กดปุ๊บเป็นยังน้องเนาะเลยโดยก็ได้ว,ว่าเจ้าแต่ว่าบ่ได้เมืองกาบพี่เออกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม,ม่พี่น้อง FC เบิดสุขคูสุขคนพี่น้องเนาะ หรือว่าสิอยู่ในและกระต่างประเทศพี่น้องอเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวซาดีซาแนวอีกด้พี่น้องอนพบพกันคือเก่าเนาะหามื้อนี้ทางวัสดีกมานั่งเปิดคลิปอยู่อ่าเนี่ยพี่น้องเนาะอยู่กลางเดินพี่น้องอเนาะอ่ามื้อนี้กบ่ได้ไปเวียกพี่น้องอมื้อนี้ก็ได้เนาะพอดีว่าทางวัสดีอ่ามีเวียกมีงานอยู่ทางบะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ไปถ่ายทําพี่น้องเอ้ย และก็เมื่อวานนี่ก็เหตุการณ์พี่น้องน้องรับวอซิสีดาวเหตุการณ์เนาะอ่าเมื่อวานนี่ที่ว่ามันเกิดขึ้นเนาะพี่น้อ้ยอ่าหลังจากอ่าทางทีมงานเนาะด้ว่าวอเซนบอเวียดพี่น้องน้องวอสิพากันไปเกียวกลมเล่าพี่น้องเนองว่าเรื่องของบอสิงแล้วพี่น้องดื้อเนาะวอสิว่าเรื่องของบอสิงพี่น้องเนาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนาะอ่าแล้วก็พากันวอสิไปเกียวกลมเล่าพี่น้องเนองวอสิไปเกียวกลมให้เล่าพาไปตรวจชี เงินตรวจเนี่ยวพี่น้องให้เนาะเนี่ยเราสิใส่วิธีใดว่าจังพี่น้องเอ้ยเนาะสิเฮ็ดกลอมให้เราไปอ่าไปตรวจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราว่าปิดจิ๊บกระเพาะว่าังอ่าเริ่มเบิ่งสถานการณ์บ่ดีพี่น้องเมื่อวานนีก็เนาะอ่างออลไปเลยเนาะพี่น้องเอ้ยบ่สิคเก่าได้พี่น้อง้เนาะบาดนี้อ่าแต่ว่าเฮาก็สิพากันเนาะว่าสิพาคนเกียวกลอมไปอ่าไปตรวจสิเนาะแต่ว่ามันต้องมี อ่าเขาใช้ใจแน่พี่น้องไอ้เนาะแต่ว่าเราสิอาเมกี้กลมเราไปก่อนเนาะเพราะว่าเราอย่าเบิ่งจตาเราก็ถือว่าโอ้พี่น้องเมาถือว่าเติบเนื่งแล้วพี่น้องเราถือว่าโอ้เริ่มร้อนเริ่มยังไงพี่น้องเลยเนาะแล้วก็มีอาการอาการเบ็ดอ่าสี่ขออนุญาตพี่น้องเนาะสี่กินใส่นอนหันกินใส่สีอยู่หันพี่น้องไอ้เนาะเลยว่าเียวเนาะขออนุญาตนำได้อขออนุญาตนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่กินใช้สีอยู่หันเนาะอยู่ยแถวบริเวณอันเฮือนเล่าเนาะป๊อมินพี่น้องเนาะอ่ามินเนี่ยวมินอ,อา่าเสื้อผ้านาเพล่าพี่น้องมันมันอุบมันเอาเนาะพวกเราเนี่ยเราบม่ได้ซักบม่ได้ยังมันพี่น้องเนาะพูดกันเ่ยพี่น้องเนาะอแต่ก่อนเราก็เป็นคนอ่าพโบกอาบน้ามเราอาบอยู่พี่น้องเนาะเลยนี่คือสีโบได้อาบน้าเดี๋พี่น้องในเบื้องนี้เนาะอ่าจากเสือ้อผ้านาเพล่าคือสีโบได้ซักพี่นหอง ว่าเริ่มมีกินโตหรือว่ากินสิบหกสิบแปดว้าตุ๊บเพมือนว่าทางบอดีอ่าประจานในพี่น้องน้องมื้อนี้ก็คืออ่าสักชกการที่ทางบอดีเข้าไปหาเมื่อวานนี้เนาะอ่าแล้วก็พอดีว่ามีอ่าพากันออกอ่าออกมาก,ก่อนเริ่มเห็นทางการบอดีพี่น้องเนาะก็มีทางพ่อพี่น้องอีฟซีเป็นกับคอมมินต์กับมารล่าพอสมควรเนาะว่าเป็นเสียงเดียวกันเนาะว่าติดยายว่าแน่นอนบุษัทพี่น้องเลยเนาะ าสายตาแบบนี the ้เป็นยังไงน้องเพื่อนว่าเคยเห็นหลายผู้หลายคนเหาือนกันทางพี่น้องนอีฟซีเพื่อนก็คอมเมนต์แนะนำเข้ามาว่าเป็นเสียงเดียวเดียวกันได้พี่น้องเลยเนาะอบว่าคือมันมีสองประเด็นพี่น้องเนาะคือว่าโบเบนสารเสพติดกับเป็นทางแนวตาโบหินพี่น้องเนาะเพราะว่าคือทางผู้สร้างเล่าว่าเราไปเป็นไฮเนาะจากประเทงเรามาแต่ใส่พี่น้องเนาะเป็นอุอุและมีผ้าขาวแล้วก็มี สายสายซิงเหาะหอบหอบ้าไว้พี่น้องเนาะมันก็มีสองสองสองอันสองอันประเด็นนี่แหละพี่น้องเนาะบว่าบัวว่าประเด็นใดเนาะส่วนลายในสิไปประเด็นนึงพี่ได้หลายพี่น้องเนาะจัดทางบราสตีกับบราเซนเนาะเห็นเมื่อวานนี่ตนลภากันถอยทับออกมาพี่น้องโอ้เป็นแต่ย่านย่านนั้นมีดยู่แลถือในพี่น้องเนาะย่านแล้วเริ่มโอ้วโวยวายว่าไปตัวที่ตัวแดนเนาะ บอกวิวภาษาเก่าพี่น้องเนาะวู้ยเลาสิบอกจังไรอีกนะยันเราหิ้งบอกหิ้งสิขึ้นเติมพี่น้องเลยเาทางเขาก็เลยออกมาก่อนเนาะจังไดก็ขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อเนาะงตาบ่าทางบอดสดีเนาะบอกมีการประการใดขอโทษขออภัยลายพี่น้องเลเนาะกะบ่ได้คิดว่าสิ่งมันเกิดขึ้นแบบนี้พี่น้องเนาะแต่ก่อนเขากะกะกะฮู้อยู่ว่าเราเป็นเป็นคน เคยบำบัดมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเห็นแล้วก็เออคือจังเป็นคนดีเนาะเขาก็เลยอยากฉุกเฉกซอยเล่าให้มีเฮือนชาล้านเป็นอยู่เนาะเพราะว่าเห็นอาจจานที่แล้วนอนก็โอ้ยพี่น้อยเนาะนอนไปที่ัวเดนเนาะก็เห็นแล้วดุบอกดุมันอยู่ทำสะบ้านคือว่าไปหาขุดกิโลกิโดกินอยู่อาจัรยพี่น้อยเนาะพูคิดว่า พอมีเหยื่อมีซานแล้วเนาะเราสิเป็นคนแบบนี้พี่น้องเลยเนาะสิกลับมาเป็นคือเก่าเนาะพี่น้องเลยอย่างไรก็ขอโทษขออภัยทางผู้รักผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนทุกท่านนาะที่มาสดอยทางเดินซานของบ่อสิงเด้อพี่น้องเลยเนาะขอโทษขออภัยละลายเนาะทางบอดี้กับเสียอกเสียใจแทนทางผู้รักผู้ใหญ่อยู่พี่น้องเลยเท่ากับเทากับว่าอยากให้มันเกิดขึ้นแบบนี้พี่น้องเลยเนาะ เออมานั่งวิฎุฒมั้ยอ่ามื้อนี้กะทังมอซดีกะมาเปิดคิปพี่น้องเนาะอ่าเด้อิงเนาะยังแต่ว่ายังบ่ิงนี่ยังสิเข้าไปอ่าอีกฟังเบิ่งมื้ออื่นมื้ออื่นกับมื้อใหม่มื้อืพี่น้องเนาะถ้าว่ามีโอกาสทางเฮาสิเข้าไปถามเบิ่งอีกพี่น้องเนาะว่าเราสิอ่าจังได๋ดีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าให้เราอาการอ่า ดีๆโรงก่อนอาการห้องห่อนโรก่อนเนาะและก็มีพี่น้องเนาะเห็นทางคลิปเบอร์เซนพี่น้องเลยเนาะอ่าเป็นกองอ่าประตูโจยแล้วก็เบอร์ไซฟอนพี่น้องนี่ไม่นี้ทั้งมาสดีกัมีอ่าสองประเด็นแล้วก็มัวร์ในข่าวหลาพี่น้องเนาะแล้วก็มีฟังข่าวดีบัดที่นี่พี่น้องเลยเนาะก็คือบริเวณได้บอสก็คือเบอร์ไซฟอนเนาะอ่ากลับโตกลับใจเร็วเป็น้องเนาะคิดได้เนาะ ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมือนั้นพี่น้องน้องทางบอสเซโฟนว่ายอมยอมพิว่าเหตุไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบพี่น้องนี่เนาะทางบอสเซโฟนก็เห็นทั้งคลิปแล้วมาทางบอเซนพี่น้องน้องออกมาขอโทษขออภัยบอเซนแล้วก็บบาพิทลวงเกินเกินหน้าเกินตาพานาวันตาเนาะบอ มานนี่กะทางคนโตโจยกะดีกันแล้วพี่น้องเนาะคุยกันกินข้าวกินน้ำเป็นปกติหากแพ่งกันคือเก่าเนาะอ่าฮิจังซี่เฮากะดีใจพี่น้องเนาะที่ว่าทางบอสไซฟูลเพิ่อนที่กะอ่ายินทางบ่าไซฟูลเพื่นกับตัวกับใจได้เนาะเ้ากะอ่าดีอกดีใจพี่น้องเนาะว่าอ่าเหตุการณ์เนาะทางเล่ากะคือสีคิดได้อะไรพี่น้องเห็นเราเพราะว่าอ่าแล้วกะเป็นคนที่เดือดห้อนเนี่พี่น้องเนาะ คือสาเหตุที่เราอ่าห้ยค <é> <te knit. S 2> ือว่าเครียดก็คือโกตูโจยบอกไล่พี่น้องว่าวรายนะครับว่าวร้ายว่าอ่าพี่น้องจะคิดว่ายังไงเนาะว่าวรายอะไรก็ว่าเป็ดอ่าเป็ดทั้งหมดเสพนพวกแกวัยว่าวร้ายนะว่าวรายก็ร่ำคาศเสียนะพี่น้องเลยอ๋อไว้นี้ทั้งหัดเสพนก็เลือดขึ้นเดินหนลอยให้พอ แล้วก็อาจจะมีส่วนในในแนวทางนี้ก็มีอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าเอากไปเห็นเหตุการณ์แล้วเมื่อนั้นก็คือสิอ่งเตียบหนึ่งแต่เหากดีใจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าเพิ่นก็คิดได้เนาะว่าพอเอากปบุกคว่ำให้กับโพกับเมย์จากชั้นพี่น้องเนาะที่ว่าสิ่งที่ขาดจริงี่โพเมื่อนั้นเป็นน้องไม่หิวหรอกหิวมานั่งพ่อไว้ดูกไหมมานั่งพ่อไว้มาพี่มานั่งพ่อพี่ไหม

อ่าแล้วก็ดีใจน้าพี่น้องเนาะที่ทางบอสเซปูลเพิ่อนกันเพื่อได้เห็นคลิปอ่าบอสเซนพี่น้องเนาะว่าอ่าทางบอสเซปูลเพิ่อนซีไปเฮตเตี่ยพี่น้องเนา้อ่งเพิ่อนก็กลับตัวกลับใจได้เนาะแล้วก็ตัดสินใจซีไปเฮ็ดเตี่ยเฮ็ดงานพี่น้องเนาะอ่านอกจากกลับตัวกลับใจได้เพิ่อนก็นซีให้เรียกทำนาพี่น้องเนาะเพื่อเงินหาทำกางเกงเนาะมาซือยู่ซืกินเนาะพี่น้องเลย เฮาก็แห้งดีใจขึ้นไปอีกพี่น้องเนาะว่าเฮ็ดทั้งอ่าบ่สิุพลเิ่นอาการดีขึ้นแล้วแหละแกอ้าวพี่น้องเนาะพอดีว่าทางบอสสุพลเมื่อกสิไปเฮ็ดเวียพี่น้องเนาะอยู่อ่าเวียงจันท์พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปเฮ็ดเวียเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเลยเนาะเฮาก็ดีอกดีใจได้พี่น้องเนาะแต่ว่าทางบอสสุพลเพิ่นก็อ่าคิดได้แล้วกับอ่า มันก็สิหาเวใหงานทําเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะมาตัวถืว่ามีข่าวลายเนาะถว่าคือทั้งปูตู้โจยนี to to ่กคืออ่าเพิ่นดีกันแล้วเนาะก็เฮาก็ดีใจนําพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นเฮ็ดตัวดีเพิ่นก็เฮากชมเชยเนาะพี่น้องเนาะเฮากย่องยออ่าเฮาอยากให้เพิ่นได้ดีพี่น้องเนาะเฮากคือทั้งอ่าคุณักคุใหญ่ซอยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสุดซอยดึงเขาจากกี่ตมขึ้นมาพี่น้องเนาะเพิ่นก็คืออยากให้เฮาได้ดีพี่น้องเนาะแต่ว่าการกระทำเพิ่นทำลงไปแล้วเพิ่นจะรู้สึกผิดเฮาก็เฮาก็ดีใจพี่น้องที่จะพูดกับตัวกับแต่ได้เนาะพี่น้องเลยเนาะเอาพี่น้องเนาะเขานั่งกะทางบอดสตี้การศีข้ออนุญาตน้ำดื้อเนาะเดีจ้าทางกี่บปอรเซ็นน้อพี่น้องเนาะขึ้นมา หางเบิองเนาะที่ว่าเพินคุยกับบาเซนพี่น้องอันเนาะจังไรก็หลับชมน้ำกันแล้วพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้กะทั้งบาเซนกะบ่ได้ไปพี่น้องเนาะบ่ได้ไปเวียกมื้อนี้รบอดีวาสิพาลูกชายเนาะอ่าไปลุงวัดพี่น้องเนาะไปลงวัดสะก่อนมีมีเวียกนั่งในเฮือนพี่น้องเนาะกะแต่ว่าติดธุระพี่น้องไอ้เนาะมอนี้กะบ่ได้ไปฟังเมืองมื้ออื่นเนาะ อาจาจะแรงกาแฟเป็นกำลังให้ใจได้พี่น้องเด้อเนาะเอ้วพี่น้องเว้ยเนาะขออนุญานน้ำด้วยเปอร์เซ็นต์ได้อเนาะบอกได้ไปน้ำกันพี่น้องแนวการเห็นทางเปอร์เซ็นต์พี่นออกมาแจ้งเนาะบอกเกินไปมันเกิดอะไรมันเกิดอะไมันเกิดเกิดเกิดอะไรเกิดเรื่องตล้าที่ไหนเนาะถ้าบอกแต่คือทั้งพ่อก็ต้องบอกพอประมาณนะหมายความว่าหายว่าจนมันเกิดคนล้อคาดมันเป็นเรื่องแบบสาเหตุที่แบบ มันเดือดในพี่น้องเนาะย้อนเสียงนะขอโทษกับไพ่ลายอาะไรสิพังเอาเนาะพี่น้องเเนาาะมลยพี่น้องเนาะเดอนรูปปล่อยมันรูปพิเศษแล้วเนาะก็บอกได้แต่ว่าเฮากระบอกประมาณกระบอกใส่อารมณ์บอกในแบบว่าบอกอ่าแบบเป็นสเต็ปสเต็ปไปกระบอกไปว่าคำาว่าคำจ่าว่าจ่าดีว่าฉันเนาะบโมไฮ่ว่าเวรบูมว่าเนาะเพรถามว่าแบบบูมว่าเนาะมันจะอ่าส่งผลกระทบต่อคนฟังเน่ะ คือทางนั้นเราเสพผลอะไรเป็นหอนนยเรา,าพูดแล้วเป็นลูกแล้วก็จะบัวสบายใจเกินก็จะให้เครียดแค้นเกินมาก,ก็ได้เป็นแบบที่ไปดีมาเนะาะไปที่บริจัดไปทางไปเนะาะเป็นนี้แหละเป็นหอยจังหวะเนาะคือทางเราเสพผนกะเรากะอาจจะเดือนห้อนแน่ไว้รุ่ดมาซั้นสักบอกโซนนั้นกะอาจจะ แต่ว่าอ่าแต่ว่าอาจจะบุ้นี้แบบเพิ่งกิดอาจจะมีข้อมือว่าบูมักไม่ใจเป็นอะไรนอแต่ว่าเขากะไลยบอกเลยสอนไปใส่แล้วว่าให้อดวาว่าอดฟังก่อนฉันใช้อดฟังพอออกออกสอนนั้นก็ให้อดฟังไปสักก้อนนะ <S <S 2> <S 2> โดยเปนนน็นอะไรนารเรื่องปกตินอนเปินบอกสอนแต่ว่าถ้าน้องแะ่เปิดเปิดฟังผมจ้ะมันนี่เพิ่งกันเป็นกับยิดกับใจหรือว,ว่ากับตัวไรแล้วเนาะ การอะไรออกมาแจ้งมาแสดนนแล้วรักษว่าสิไปเวียนงานไบบาในกออยู่บ้านกต่บนมีอหไรอย่ารน์แล้วนเป็นหน่อยแต่ก็คือทางลุงโจยแล้วก็ใครในแล้วตอนนี้แเราก็านในมองเห็นเนาะเรา,าก็อยู่เราก็อยู่ของเราไปว่าจะแจ้งน,นาะอยู่ชาติที่ว่าอญญาขุยัดขุยยังประเทศไทยกับกัย้ยวนแล้วเป็นหะ่อะไไยเนาะสมุาทางลุงสายฝนเป็นไปอ่า ่าเฮาซ่านกับทางตูโจยแล้วก็อยู่ก็เก้าอะไรไปนอนเนาะดูไปวันจันทร์อะไรกับเป็นเรือนที่ว่าทางน้องสียผลเพิ่นต้องได้ออ่ายู่กับพ่อเนี่ยจะได้กับยู่กับพ่อเนยได้อาไปนอนเนาะโดยทำบริวาเป็นของผู้นั้นทำบริวาเป็นของผู้นี้คือเป็นของน้อกันอยู่น้อกันเนาะที่ว่าตามบบราณพวกใหญ่ปพยศอะไ้นะเนาะโดยบริวารเป็นของผู้นี้ผู้นั้นเนาะอยู่น้อกันแบบคือต้องกันวันจันทร์อะไรทางน้องสียผลเพิ่นเป็นผู้ bờ ngang được vào lùi le, leo gì leo thì dòng ấy đó à, vẫn còn phần thành đặt hoa น้องสวัสดีเาอีสวัสดีวะเอาเงินนำเขาได้ที่เงินเขาลงเวียงเอาเอาเป็นยังไงคือว่าสิลงเวียงอันยูในบ้านมันไม่มียังให้นาลโลโลเล่ๆนะอืมเจ้าสิลงกับาไปนะลงคนเดียวลงให้น้ำพี่น้องอยูพุ่นนะแล้วอ๋อไม่มมมีพี่น้องยพุ่นเหีเยเอยูพุ่นแต่เลดี้ต่ออาเพื่อนบ่ เดอเด๋อ๋องานงานนั่นแหละจะจะไปนะก่อสร้างก่อสร้างก่อสร้โอ้งานก่อสร้างแมนโอ้งานก่อสร้างไปยืมเงินเพิ่นบ่อน,นี่นะหรือว่าไหนใดแมนหยิยืมเงินเพื่อ๋อยืมเ,เพื่นอนไหนนะเนาะประมาณห้าแสนนี่แหละอ๋ะพอพราะอะไรจ้างคารุนลงไปเลยอ๋อเดินทางไปเศร้ามืดน,นะบ่ ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนี่แหละรถสองแควออกประมาณเก้ามงมาตลาดบ็โดยอาจจะทังตู้จอยได้จ้ะคุยเพื่นเพื่อนเพืเพ่อไป่อนเออเรจะได้เลยอคุยกันว่าได้ที่ได้ให้ว่าได้เศร้าเครียดเศร้าให้กันนล่หะว่าเศร้าะลรว่าแสนว่าแสนหน้ามั้นตว้ดทีละ

ทีหลายๆเด้ทีพันนาพันตาให้น่นน,นะเออโบอเป็น,ยนอยอ่างน้อยๆโบเป็นอย่างกันน่ยว่าเ<ม>จ้าวันอ่าเปลีป่ยนแปลงได้กับทั้งทับอกกดีใจแล้วกันเน่ว่าเอจักคิดหูจักคิดแหูจักคิดได้นก็ดีใจแล้วบกเป็น,ยนอย่างน้นนอยโดยกว่าเจ้าเมื่อกัปีนี้ทจ้างคน เกี่ยวอเอานะเออกะดีแล้วหน่อยครับว่าเด็กทั่วไปในหนังรุ่งไปล่องเบิ่องมันที่บานหรือบ่าผ่านยังโอ้นะผ่านผ่านเดี๋ยวได้ไปไปงานกันก่อนก่อสร้างนี่แหละอ๋อ,องานงานคอสร้างเนาะเบ่นว่า,ขาวเข่าเฮ็ดบางครั้งก็เข่าเฮ็ดประตูคงวัดเนย เพิ่นจะมีเพิ่นเพิ่นทับเมาใช่ปะเพิ่นทับเมาแล้วเพิ่นเป็นกรรมกรเพิ่นเพิ่นทับเป็นกรรมกรเพิ่นเพิ่นจ้างวันเสนญฮานะอ๋อคือดีแล้วหน่อยที่ว่าทำยู่ไปฮอดเดือนเพิ่นทีแต่คืนให้เดือนสองแสนเพิ่นโอ้ดีแล้วดีแล้วเจ้าว่าเจ้าไปกันโมเนเดือนสองแสนวันหนึ่งสองเดืนวันไหนนะวันหนึ่งสองแสน เรื่องเงินเรื่องบัญชีเอาคืนให้นาคะแรงนะวันสองแสนได้อีกแบบมีแต่คันว่าเจ้าไปเจ้ากะตั้งมุ่งตั้งใจเห็นงานเด้อคิดจะว่าเอ้ยเฮากะทำนี่แล้วนะมีแต่ตั้งมุ่งตั้งใจเห็นเพื่อเห็นงานอ่าหาเงินทำมันไล่ใช้จ่ายเฮาเองแน่นอนเฮามีเงินเฮาอยากได้เฮาก็ซื้อเขาเฮาอยากอยากินอย่างเฮากิดกินนะน่าจะหาเงินเองเขาได้นะ พอตะว่าคุ้มตัวเองว่าช่นซะอาหาแน้วนะทำาหามันคุ้มเจ้าของแล้กะเออคันว่าเขาคุ้มเจ้าของแล้วกะเออทำ่ามันคุ้มแล้วกะคิดเห็นพอเห็นแม่น้ำคิดเห็นพอน้ำโดยสาธุสาธุันนรอดพี่น้องเนาะดีใจดีใจ้ยเนะพี่้อนมัดี่นไม่ไอย่าง เราเลยก็ไม่ได้ให้ถูกแน่นะจ๊ะทั้งซาโทุกนะทีเบาบอมใช่ป่าววะทั้งทั้งบอมใช่คือทั้งบอมไม่ได้เครียดได้ให้เรื่องที่มันเกิดขึ้นน่คือเขาบอกในสิ่งที่มันดีบอกก็ไม่ได้ไปอยากให้เครียดจะหนอกแต่ว่าเขาใหญ่เจ้านั้นได้ดีโมยอย่างน้อลูกแล้วที่บอกเนาะคนอื่นเขาไม่ได้บอกโอ้แล้วอะไรเนาะบุญผูริศิเบรปากเมืองเขาไปนั่นเนาะ ไอ้ไอ้บอกบบวกในนําชดแหลี่ยแต่ว่าโอ้น้องเนาะกะประมาณนี้เป็นน้องเนาะกะคือบอลสุพลเพื่อนกะตัดินใจได้แล้วเราเขากะดีใจเราเปน้องเนาะเรากะบริวารเธอสีโกสีเขียนสีเกียรติสีส้งเราคุณพูกน้องเราะแต่วมนั้นนะคือเขาเกิดความยากเขาพป่น้องเนาะคือการกระทาเรามื่อนั้นเราก อ่าสีเฮ็ดก็พอนะพี่น้องเฮาก็คือย่านคือจังกับบอสิงอะไรพี่น้องเนาะเมื่อวานแล้ก็ย่านไปก่อนพี่น้องเลยแต่เฮาก็บ,บ่ได้ว่าสีอ่าสีทีซาหรือว่าสีกหรือว่าสีเกียดสีช่างเล่าหรอกพี่น้องเนาะแต่เขาเฮาต้องระวังตัวเฮาเองพี่น้องเลยเนาะเฮาจังได๋เฮาก็ดีใจนำเนาะที่ว่าทำวบดไส้ฝนเพนนิ่นสิเดินทางเนาะมื้อน,นี้พี่น้องเนาะสิไปเฮ็ดวงานอยู่อ่าเวียงจันทร์เนาะไปเฮ็ดอ่ารับเมาก่อสร้างพี่น้องเนาะอ่า สาธิพี่น้องน้อหรับคลิปนี้กะบทางบ่าวสวัสดีกะสิได้อ่าขอจบคลิปไปก่อนได้พี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดเนาะขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเนาะอ่าคำว่าคำจาใดทางบ่าวสวัสดีบ่าวงอนอนหูเนาะขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเนาะสหรับคลิปนี้ล้มลาไปก่อนเนาะก่อนเอิดกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นการให้ใจได้พี่น้องเด้อเนาะเพื่อผเป็นอ่าเพื่อเป็นการให้ใจทางบ่าวสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะปรวกาฝากเบอร์คลิปให้จบคลิปในได้อพี่น้องเด้อเนาะช่วงนี้กะ วิวทางาทบวสทีกระบกปันไดพี่รองเองเนาะฝากเป็นกำลังใ,ใจให้แน่เนาะและะ้วก็กเบิร์ฝากอีกทีนึงพี่รองเนาะฝากเบิ้งให้จบคลิปในเร้วพี่รองเด้อเนาะว่าก่อนจิตตัดจิตใจสรุปเนาะว่า,าทางบกเฮาเนาะว่าเป็นจังใดเนาะพี่รองเนาะก็คือ,อหลายหลายท่านเพป็นก่ออาชีพเข,าาาาาขา้าใจเนาะบางท่านเพป็นก่อจัดชีพเข้าใจบางเทีพจน์เห็นอาจเครื่องหนึ่งก็ลูกจืดพี่น้องเนาะผนงานที สรุปเลยพี่น้องน,น้องมือถืออาชีพก็เข้าใจเนาะเขากะฝากให้เบิรงให้จบคลิปแน่พี่น้องน้องก่อนสี่อคอมเมนต์อย่างมากกับพี่น้องเลยเนาะกมีซัมมี่พี่น้องน้าธรรมบาัตรคำบอกกับจา่าใดทั้งหมดซะดีบลูพุทีควรจะใดก็ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อยเราจะรับพี่นี่ลำลาไปก่อนเนาะสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเลยเนาะ